Excuse me, I think the change is short by 20 cents. Oh, I'm sorry, you're right. I miscounted. So, here's the missing. Thanks. No worries. I'm sorry again about that. อยากฝึกพูดภาษาอังกฤษแบบเข้าคลาสไปปุ๊บฝึกฟังฝึกพูดอย่างเดียวเพื่อการสื่อสารให้ได้จริงๆเจอกันได้ในคลาสนี้นะคะไม่มีการเรียนแบบเดิมๆมานั่งฟังครูสอน 10 ชั่วโมง 20 ชั่วโมงแล้วออกจากคลาสไปจำอะไรไม่ได้เลย แล้วก็พูดไม่ได้ ลองมาเปลี่ยนวิธีการเรียนด้วยการเข้าไปแล้วฝึกพูดอย่างเดียวฝึกสื่อสารอย่างเดียวแล้วจำประโยคไปใช้ได้เลยโปรโมชั่น 349 บาทเท่านั้น ราคาทั้งคอร์สนะคะ เป็นราคาจริงใจแบบไม่มีการตั้งราคาเพื่อเรียกร้องความสนใจ ไม่ใช่การทำการตลาดซับซ้อน บอกอันนี้เป็นราคาแค่ 2 ชั่วโมงแรกไม่ใช่นะคะ นี่คือราคาทั้งคอร์สเข้าเรียนตอนไหนเมื่อไหร่ก็ได้ที่เราสะดวกดูซ้ำได้ไม่จำกัดไม่มีวันหมดอายุ ถ้าเรียนแล้วยังจำไม่ได้ก็กดดูซ้ำๆนะคะ แล้วก็ฝึกพูดตามวิดีโอนะคะ ฝึกได้ซ้ำๆไม่จำกัดจนกว่าเราจะพูดได้จนกว่าเราจำได้ เรียนผ่านแอปหรือเว็บไซต์ของ EngGym นะคะ เป็นแอปของเราเองนะเข้าเรียนได้สะดวกลงทะเบียนเลยวันนี้นะคะ หลังจากหมดไปแล้วไม่มีราคานี้อีกแล้วให้ทุกคนเปลี่ยนวิธีการเรียนภาษาอังกฤษ แล้วก็มาฝึกพูดภาษาอังกฤษด้วยกันเยอะๆนะคะ เจอกันได้ในคลาส